นี่ค่ะพี่น้องจ๋าจะนึ่งข้าวเหนียวจะทำข้าวหลามค่ะพี่น้องจ๋า กำลังนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายอิ้ดจะทำข้าวหลามไร้กระบอกนะคะ มีข้าวเหนียวค่ะ ถั่วดำค่ะ มีกะทิค่ะ มีน้ำตาลค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีเกลือค่ะ นี่เกลือ เกลือค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะยายอีทใส่กะทิก่อนนะคะ นี่ค่ะ กะทิใส่หม้อเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ
Du skal ikke følge hende. Hvorfor?
น้ำตาลนะคะพี่น้องจ๋า แล้วยายอีทใส่ไป3ช้อนก่อนนะคะ คน ใส่เกลือ สักหน่อยเดี๋ยวชิมเอาค่ะ ว่าเค็มแค่ไหนนะคะพี่น้องจ๋า ยายอีทวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ยายอีทใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีก2ช้อนนั่นทั้งหมดเป็น5ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องจ๋า5ช้อนโต๊ะค่ะตอนสำคัญแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเอายายอีทเอาข้าวใส่แล้วนะคะ โอ้ข้าวเม็ดสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า
Det er noget, som helst.
โหน่า ลงแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า โหย สงสัยเป็นน้ำจึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เป็นข้าวเหนียวน้ำกะทิไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ต้องร้อนมากไหมไฟนี่ เอาไฟอ่อนลงนะคะพี่น้องจ๋า เอาไฟอ่อนลงข้าวค่ะโอ๊ะกระเด็น ขอโทษขอโทษโอ้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะคะยายดอกโชว์นี่ละตักเลยค่ะ นี่ค่ะ ตากล้องน่ารักมากเลย สวยงามเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะพี่น้องจ๋าว่ารสชาติเป็นไง อร่อยมาก เค็มพอดีค่ะหวานพอดี เดี๋ยวอีกเพิ่มกะทิอีกนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านี่ กะทินะคะพี่น้องจ๋านี่ ของแท้ของชาวเกาะใช่ไหมคะ น่าทานมาก ตอนนี้ยายอีทรอให้อีกสัก5 นาทีนะเดี๋ยวมาดูอีกใหม่นะคะพี่น้องจ๋าว่าเป็นยังไงนะคะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามาดูค่ะ ครั้งแรกนะคะยายอีททำเนี่ย ครั้งแรกค่ะ มาดูมือเหี่ยวๆ โอ้แน่นดีจังเลย นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ก็ทำไม่ง่ายนะคะพี่น้องจ๋า ดู บิดใช่ไหมคะ นี่ เป็นไหมเนี่ย เป็นไหมคะนี่ ยายอีทจะตัดออกนะคะพี่น้องจ๋า อุ้ย กระเด็น อุ้ยตัดนั่นไปนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋า นี่
Mor.
โอ้โห อันสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องจ๋าใหญ่มากเลยค่ะนี่ นี่พี่น้องจ๋า
Hvad så?
ได้8
Vil du se,
ม้วนค่ะ
hvordan de laver den?
ม้วนไม่ค่อยสวยเลยครั้งแรกไม่เคยทำก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ทำครั้งแรกค่ะ แต่ข้างในคงจะอร่อยนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋า จะไปเอาอบแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเข้าเตาอบแล้วค่ะ เดี๋ยวอีก15 นาทีมาดูใหม่นะคะพี่น้องจ๋า ปึ๊บ
Og det var bare sådan.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวหลามไร้กระบอกของยายอีเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ไม่รู้ยายอีใส่ถั่วมากไปหรือเปล่าคะ <laughs> นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูไกลๆนี่ ป๊าดนี่ ข้าวหลามไร้กระบอกนะคะพี่น้องจ๋า น่าทานมากเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอีทด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายอีทด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า